อ้วน
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดา
แบบเมียบ่
สวัสดีครับ
กกอกนะคะ
ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
มันขึ้นคือบ่ไปหา
นะครับแต่ร้อนนะครับผมอยากให้ฝนตกนะครับ
นี่ทนายมานะคะ
ขวาถือแก้วมือซ้ายโต๊ะ
แต่แม่ดาเพิ่งมาค่ะสงสัยจะมาไม่ทัน
นี่ตากแดดยังไงไม่ดำ มีเคล็ดลับอะไรตากแดดไม่ดำ
หนูเหรอ ก็ดำอยู่นะ
ดำเหรออ๋อ
ก็ด
นะผมก็ไม่อยากดำเท่าไหร่นะ
ทาครีมทาครีมทั้งตัว
แดดแรงมากเลย
กันแดดไว้ก่อนค่ะ
กันเดือนไปก่อน
วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรมาขายเลยนะ
ทนายไม่มีอะไรอัปเดตอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
เรื่อง อยากรู้เรื่องอะไรล่ะหลักประกันลุงเหรอ
อืม
ไม่ใช่หลักประกันลุงนะผมขอโทษนะผมเรียกผิด ตายเลยทุกคนเอาไปตีความเออเนี่ยที่มีเรื่องปัญหาความเข้าใจผิดกันเนี่ย คือ คือเบอร์ผมพูดติดปากไปหน่อยว่าหลักประกันลุงตายเลยผมก็แย่มากเลยต้องขอขอแก้ข่าวหน่อย คือหลักประกันตัวนี้เดิมทีเขาให้มาใช้ในตอนชุดปตสมา
อืม
ให้ช่วยยูทูบเบอร์
ครับ
นะครับแล้วบังเอิญผู้ใหญ่ท่านนั้นก็บอกว่าทิ้งไว้ที่ผมเลย ผมเองก็เลยมีหน้าที่ภาระผูกพันที่จะต้องไปประเมินทุกเดือน ไปประเมินราคาไว้ทุกเดือน ประจวบเหมาะกับมีข่าวว่าเนี่ยมิถุนายนทัวร์จะลงนู่นลงนี่เนี่ย ผมก็เลยคิดอะไรไม่ออกก็เลยเออ มาก็มาวะเราเตรียมพร้อม ใช่ไหมเราเตรียมพร้อมแต่เขาก็เลยตีความไปว่า เฮ้ย ชื่ออะไรวะ สิบ จี เหรอ
ใช่ใช่
สิบ จีมันบอกทำนองว่า น่าคิดนะ ทำไมทนายสมเกียรติเหมือนเตรียมหลักหลักประกันไว้สูงมากเลยเพื่อใครเหรอเพื่อคดีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยวันนั้นก็ชี้แจงว่า ไม่ใช่ แต่ถ้าหากลุงจะใช้แล้วมันมีอะไรปัญหาอะไรผมก็ไม่มี เพราะท่านผู้ใหญ่ท่านเจ้าของท่านบอกว่าใช้ได้ทุกคนที่ ที่กกอกเนี่ยที่ถูกรังแกที่ถูกเอาเปรียบหรือถูกกลั่นแกล้งอะไรก็เอาไปใช้ ผมก็เลยพูดพ่วงไป นะครับพูดพ่วงไปถึงลุงพลนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้หมายว่าลุงพลเป็นคนผิดผมไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินว่าเขาผิดหรือถูก ผมไม่มีสิทธิ์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหาก ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนหรืออะไรก็ตามขึ้นมาแล้วมัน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 โดนหางเลขหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยการมีอะไรที่มันอยู่อยู่ในมือเราแล้วมันพร้อมเนี่ยมันดีกว่าไม่มีนะ นะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าลุงเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้ต้องสงสัยหรืออาจจะโดน
ต่อไหม
ผมไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้นะ
เออเดี๋ยวไปเอาก้อนเลยก็ได้
ผมคิดว่าของถ้ามันมีไว้ วางไว้เฉยๆ
อะไรนะ
ถึงเวลาใช้ก็ใช้
ดำมาก
แต่ด้วยความที่ผมสื่อสารไปในลักษณะที่อาจจะพูดผิดไปหน่อยคือหลักประกันลุงไม่ใช่ ผมไม่รู้ผมพูดไปว่าหลักประกันลุงนะตอนก่อนหน้านั้นนะ นะครับเป็นหลักประกันที่เตรียมเอาไว้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ถึงคราวจำเป็นมีใช้แน่นอนนะอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยตีความว่า เฮ้ยทนายสมเกียรติซึ่งเป็นทนายความของลุงพลเตรียมหลักประกันให้ลุงพลหรือเปล่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ของลุงพลครับไม่ใช่ ทุกคน นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่โดนอะไรมาจำเป็นต้องใช้ผมมีสิทธิ์เอามาใช้ได้เลย นะครับมีสิทธิ์เอามาใช้ได้เลยครับไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรท่านเจ้าของไม่ได้เจาะจง ท่านเจ้าของไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นเป็นการหลักประกันของลุงพลไม่ใช่ คราวที่แล้วที่ปตสลุงพลไม่ใช่ไม่ได้ใช้หลักประกันนี้นะ ลุงพลก็ช่วยตัวเองนะทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะ เออหลักประกันที่ผมถือไว้เฉยๆแช่เย็นไว้ที่ผม แต่ลุงใช้เงินของตัวเองนะครับในการประกันตัว เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าลุงมาใช้หลักประกันตัวนี้นะไม่ใช่ นะครับทีนี้เดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นเดือนที่ทุกคนอาจจะใจจดใจจ่อว่า จริงหรือเปล่าวะ แม่นบอใช่ไหม แล้วก็มีนักวิเคราะห์ซึ่งเป็นอาจารย์เป็นทนายหลายท่านที่วิเคราะห์ว่ายังไงลุงก็ห่าง คือห่างหมายความว่าไม่ได้เป็นผู้ ที่ต้องสงสัยหรือเกี่ยวข้องแน่อะไรเงี้ยนะ นะครับแต่ตัวผมเองแม้จะไม่ได้เป็นทนายในในเรื่องนั้น หน้าที่ผมมีอะไรต้องทำผมก็ทำไว้เช่นประเมินราคาผมก็ทำไว้เท่านั้นเอง แค่นั้นเอง คุณเซน่าจะใช้สักใบไหมครับ
ก็มีอยู่นะคะ
ข้อหาอะไรบางอย่างก็เอาเลย
อาจจะพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ต้องเข้าพบค่ะ
เอ็มเอาสักใบไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมโจ้เอาสักใบไหมโจ้
พูดพูดถึงเรื่องคดีเห็นบอกคดีตัดไม้นี่ส่งฟ้องศาลแล้วเหรอครับ
ยังครับยังก็นี่ไงก็ผมบอกแล้วไงว่าทุกคนไปคิดเองหมดนะ
ข่าวมาแล้ว
ใช่ไหมยังครับผมยังสอบปากคำไม่เสร็จเลยคุณจะไปส่งอะไรล่ะ ผมยังไม่ได้สอบปากคำเลยครับผมมียื่น
ก็มีเพจหนึ่งบอกว่าส่งฟ้องศาลแล้วใช่ไหม
ยังยังยังคุณ
อ่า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  ก็ในเขาบอกได้ข่าวได้
ยังยังคุณก็จะว่าข่าวลือก็ข่าวลือไปก่อน
แล้วก็มีช่องหนึ่งบอกว่าเมื่อวานท่านทนายพาลุงพล พาลุงพลป้าแตนหนี
หนี หนีเที่ยว ใช่ครับหนีเที่ยว ถ้าคุณอยากรู้เรื่องพวกนี้คุณรอผมมามารายงานเอง ผมจะรู้ดีที่สุดเพราะว่าทางตำรวจกับผมเนี่ยผมประสานอยู่เรื่อยกับทางปตสว่า แล้วผมจะมีขอสอบพยานเพิ่ม พอสอบพยานเพิ่มตำรวจก็ต้องไปสรุปสำนวนแต่คุณจำไว้เลยนะครับ
นวัดร้อนไหม
โดยธรรมชาติตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มักจะสั่งก่อน
นายนายเข้ามาไหม
ผมทนแดดทนร้อน
แล้วให้ท่านอัยการกลั่นกรองอีกทีหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยทำไป
โดยธรรมชาตินะ
แอนขยับ
แต่ถ้าหลักฐานเราชัดแจ้งชัดเจนก็สั่งไม่ฟ้องได้ไม่ผิดอะไร
อยากจะหลบเหมือนกัน
ให้เขาเข้ามาหน่อยเออ
นะฮะร้อนเหรอครับ
ร้อน
ขยับ
ร้อนครับ
เรายกไหม
เข้ามา
นายกแล้วครับเดี๋ยวก็
ไม่เป็นไร
นะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปร่วมงาน
ไปแล้วครับ ผมมันจะหมดเวลาแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่า อย่าเชื่อข่าวลือโดยไม่ได้ถามผมก่อนโทรถามได้นะ ถามได้นะครับ พี่ทนายปตสสั่งฟ้องถามได้นะครับ เพราะเบอร์โทรผมน่าจะน่าจะบินว่อนอยู่แถวนี้แล้วมั้ง
ไม่ก็เห็นเห็นมานาเขาตื่นเต้น
ไม่มามานาพี่มานากับลุงพงษ์เนี่ยผมมาห่าง
พี่มานามาพูดให้ช่างพงโอ้ตื่นเต้นมากดู
ก็นั่นน่ะดิ
คือคนไม่เคยโดนคดีบางอย่างบางทีมันตื่นเต้น แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คิดว่าท่านอัยการท่านอะไรให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว
เวลาไปอยู่ห่มพาไปลูกไป ไปเอาน้ำทาไปจ้ะ
อ๋อเอาเลยไปเลยไป ไป
ขออนุญาตนะครับ
ไปเลยครับขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณครับ
จบคลิปนี้เลยนะครับลงเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับไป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 
เดี๋ยวขออนุญาตลงด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะ
ครับ เอ็มเอ็มไปก่อนเลย
จ้าจ้าเอ็ม
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไปกับพี่นวัดค่ะ
เออเดี๋ยวพี่พี่รอพร้อมแล้วเอ็มโทรบอกหน่อย
ได้ได้ค่ะ
เออ มันจะไม่ไปเกะกะรถเขาแถวนู้น
ได้ค่ะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปที่งานต่อเลยนะคะ
พี่นวัด
นี่ขนาดนั่งเฉยๆนี่ดูดิ
ท่านเอาน้ำไปด้วยเลย รอแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้
ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนนะใคร
กลัวแกลืม
มันร้อนอบอ้าวค่ะ
ร้อนเลยนะร้อนนะนั่งเฉยๆนะนี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะโอ้โหเหงื่อออกเลย
ฮะ ใช่ครับ แต่มันหนักมัน
ต้องรบกวนถอยมานี่ฮะมันหนักมากเลย
พัดลมเบอร์สามเอาไม่
ขบวนนะคะ
ผม
ใช่ครับมันหนักมาก
ผมว่าไอโครงการปลูกป่านี่ต้องขุดขึ้นมาทำใหม่แล้วนะ ปลูกป่าเยอะๆอ่ะที่ล้นๆพื้นที่ล้นๆน่ะน่าปลูกนั่นนะ
เอาแล้วเร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้วเอาเร่งลงไปเร่งลงไปเอาเร่งไป
เออ โอ้ยนี่ดูผ่องขึ้นเว้ย
พ่อคนนี้พอแล้ว
เร่งไป
เอออยู่ที่อากาศดีๆดูผ่องขึ้นเว้ย
อารมณ์สมบูรณ์มาก
ดูเฉย
เออ แล้วเนี่ยเนี่ยกลับมาแล้วตอนไหนยังไม่รู้เลยที่แรก
อยากเร่งแท้ๆใจ
ตอนนี้อากาศที่กกอกร้อนมาก
เอาไว้เดี๋ยวพี่จะไปเชียงใหม่
ขณะนี้เวลาบ่ายโมงกับอีกสิบสามนาทีหนึ่งสามจุดหนึ่งสามนะตอนนี้
อ่าค่อยตามไปก็ได้ไป ไปรถคันเดียวกันก็ได้ ไม่ต้องเปลืองเดี๋ยวประมาณที่ดูก่อนเดี๋ยวจะวางแผน จะไปงานคดีผมไปเที่ยวเล่นกันไปดูบรรยากาศเชียงใหม่กัน นะแล้วเราก็เอาเพลงใส่แก้มน้องนางน้ำแดงกว่าใครอะไรนะ นะอะไรกันนะน่าจะหนุกนะบอกให้
ที่เข้ามารับชมนะฮะตอนนี้
อ่านะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้อีกช่องหนึ่งเหรอ
ค่ะ
แม่ช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องแม่ดากกอกค่ะ
เอาแม่ดา
ช่องเล็กค่ะ
นี่ มีคนดูเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยถึงถึงยังถึงถึงถึงเกณฑ์ยัง
ยังค่ะยังยังยังอีกไกลค่ะ
เท่าไหร่ละ
ยังไม่ถึงพันชั่วโมงเลยค่ะ
อย่าเสียกำลังใจครับขนาดเพื่อนทนายยังต้องไปเอ้ย
อย่าเพิ่งลงโทษเลยค่ะ
ทนายคะ
ผมว่าต้องลงไฟฟ้าผ่าไหม
ทนายคะสวัสดีค่ะ
ใช้ไวไฟ
เดี๋ยว
ที่โทรหาทนายเป็นน้าของต้นฮักกกอก
อ่าครับผมอ๋อ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอครับ
มามาเยี่ยมต้น มาเยี่ยมต้นฮักกกอก
โอ้แต่ทำไมเหมือนเหมือนขายของเลย
ไม่มามาช่วยหมอหนุ่ม
โอ้นี่ครับที่โทรหาผมครับ
เนี่ยค่ะขา
นี่แหละครับเนี่ยคุณน้าที่โทรมาบอกว่า
ที่ผ่า
ฝากดูแลต้นด้วยนะ <laughs> คนนี้แหละครับผมก็อ๋อโอเคครับโอเคครับจะมีไม่มีอะไรครับ
ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับนะโอเคครับโอเคครับโอ้
มาช่วยหมอหนุ่ม
เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เลยบรูมแล้วหายไป
ค่ะ
เอาใจช่วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอฝากช่องด้วยค่ะเล็กๆค่ะ
ใจช่วยครับคุณแม่ ครับฝากช่องนี้ด้วยฝากช่องนี้ด้วยนะครับ
แม่ดากกอกค่ะ
แม่ดากกอก
ค่ะ
เนี่ยขอให้ต้นดูอยู่เนาะแม่ดากกอกนะครับช่วยดูหน่อยนะฮะ เข้าไปช่วยกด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 กันมันไม่ได้เรื่องใหญ่เลยครับ
ค่ะ
นะครับเข้าไปช่วยกันก่อน ให้ทุกช่องมี มีสิทธิ์ที่จะทำรายได้มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอความคิดคือเราแห่กันไปช่วยกด ไม่ได้เสียตังค์ครับ มันเป็นการแบ่งปันน้ำใจแบ่งปัน โอกาส
ค่ะ
นะครับเข้าไปกดแม่ดากกอกเสร็จแล้วกลับมากดเบาต้นเหมือนเดิมก็ได้
ค่ะ
ใครดูของคุณซาลีน่าอยู่ก็ไปกด นะแม่ดากกอก
กดดัมมี่ กดดัมมี่
ดัมมี่ไม่ต้องไปกดครับ
สี่ร้อยกว่าคนครับ
ดัมมี่ดัมมี่บัดดี้ทนายไม่ต้องไปกดครับ
กดช่องบัดดี้ด้วยนะครับ
นะฮะ นะ
ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับ
นี่คนนี้เขาก็พยายามทำอยู่อยู่สี่ร้อยกว่าคนละ
ของหนูได้เพิ่งได้พันค่ะ
นะจริงๆถ้าเอามาตั้งดันเมื่อกี้น่าจะดันได้อยู่แต่ไม่ตั้งกล้อง
เพิ่งได้พัน
อ่าใช้ไม่จ้างพี่ดำ
เพิ่งได้พัน subscribe ค่ะท่านทนาย
อ๋อเหรอ
กกอกสเตชัน
ทนายจะดันให้ไหมคะ เดี๋ยวแม่ดาจะตั้งกล้องเลย
ดัน <laughs> ไม่ถ้าจะตั้งกล้องของแม่ต้องมีกล้องของผมก่อน
ค่ะ
คือหมายถึงผมต้องขึ้น
ใช่ค่ะ
และใช้ เอฟ ซี ของผมเนี่ยช่วยหรือ เอฟซีของปู่มุนี
ช่วยดัน
เอฟ ซี ของคุณคุณเนี่ยถ้าจะให้ เอฟ ซี ของเขาต้องให้เขาพูด
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าผมผมดันผมก็จะเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่สาริกาผมช่วยช่อง เอฟ ที Story
เอฟ ที Story
ปุ๊บเดียวขึ้นตอนเช้า สามพัน กว่าเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ย ดูว่าครับใครดู เอฟ ที Story ไหมเมื่อวานเมื่อวานก่อนที่ผมไลฟ์สดที่สาริกา
ไม่ได้ดูค่ะ
เป็นเป็นเป็นกลุ่มของพี่มุนีเขาแล้วเขาเลยขอให้ผมช่วยดันผมก็เลย หันไอ้ไอ้ไอ้ของเขาเข้ามาหาผมแล้วเขาเปิดของผมด้วย
งั้นรบกวนดันช่องซาลีน่าหน่อยนะคะ
พี่เยี่ยมครับพี่โจ เจ็ดหมื่นกว่า
ครบหนึ่งแสน
ขา
แล้ว
จะมีรถแห่นะคะท่านทนาย
ขา ขาขานี้ต้องให้ผมช่วยดันเหรอครับผมว่าคุณไซน่าต้องดันผมนะ
สำหรับคลิปนี้ขอ
มันไม่ใช่นะ
จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
นุนุ
ดัดน้องเล็กจะ
ค่ะ